ข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศล่าสุดกรมบัญชีกลางนะคะแจ้งตารางการจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาในเดือนกรกฎาคมให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบแล้วสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่มีการแชร์ออกไปในเรื่องของวงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ซึ่งกระทรวงการคลังแจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้นะคะว่าสำหรับพี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์แค่วงเงินสามร้อยบาทเท่านั้นสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วแต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับสิทธิ์วงเงินเก้าร้อยบาทที่มีการจ่ายย้อนหลังของเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนั้นก็คือพี่น้องประชาชนที่มีการยืนยันสิทธิ์หรือว่ายืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายนเพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะคะพี่น้องประชาชนในส่วนของใครที่ได้รับเงินแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวงเงินที่จะช่วยเหลือในสิทธิ์ต่อไปก็คือวงเงินในการช่วยเหลือสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟต่อครัวเรือนนะคะต่อหนึ่งสิทธิ์ด้วยเป็นการใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีสำรองจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผ่านหน่วยบริการอย่างเช่นไฟฟ้าและก็ประปาเลยค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะทางกรมบัญชีกลางก็แจ้งตารางการจ่ายเงินหรือว่าเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสองร้อยบาทต่อเดือนออกมาแล้วนะคะในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการจะได้รับสิทธิ์เบี้ยความพิการแปดร้อยบาทต่อเดือนน่ะที่มีการยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะซึ่งคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ที่มีการยืนยันตัวตนดังกล่าวก็จะได้รับสิทธิ์ในการทบทวนการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการของเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนี้ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยความพิการสูงสุดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะซึ่งในการจ่ายเงินจะโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักหรือว่าบัญชีธนาคารหรือว่าบัญชีธนาคารของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนั่นเองค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินนะคะสำหรับผู้พิการข่าวดีก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ใครที่ยืนยันตัวตนในส่วนของกลุ่มผู้พิการนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายนก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินสูงสุดถึง แปดร้อย บาทจากกรมบัญชีกลางนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ